โกโก้โกโก้กลัวพี่
อยู่ใสอยู่ใส
วน
มันเจอกันในคุก
เนี่ยพี่เสียงไซเรนพี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมพี่
อยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
เนี่ยแถวที่เดิมห้างสรรพสินค้าชั้นนำอ่ะพี่
ที่เดิมไหนวะ
เออเหรอ
แถวที่เดิมที่เราขายเลย เรียบร้อยเลยยางแรก สวยไหวชิว
เออไหวชิว
โดนชนยับเลยอ่ะโดนชนจนสุดอ่ะใจ พี่รอรับเลยพี่ <laughs> เอานะเอานะเอานะ ไปน้องไป ว้า แค่ทาง โดนหลอกมันไปไหนใครพี่ตรงนี้คนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่ง
เออ
สภาพพี่จะลงทำไมตรงนี้มันมีอีกจุดน้อง
มึงไม่บอกอ่ะ
เจ๊โป๊ด้วยเจ๊ไปใส่เสื้อ หนู ฝั่งนั้นขายได้ไหม ฝั่งนั้นได้ไหมวิ่งมาวิ่งมา ผมว่าตำรวจมา
ไม่มา
ใช่เหรอ โอเคโอเค
มาแล้ว
มาแล้วลูกจ๋า มันไล่ไหมพี่
รู้ว่าได้ยินแต่เสียงอะอะไรคันอื่นมั้ง
อ้าว โดนคนเดียวด้วย
เองอะใช่ปะ
โอ้ยคุณตำรวจชน
ขอโทษครับ
เอาไอ้เหี้ยโดนคนเดียวด้วย
วายอีโวดำ
ช่วยด้วยไปหารถอีกคันหนึ่งมารอช่วยได้ไหม ช่วยด้วยครับ พี่ช่วยผมด้วยครับ
ไปนั่น เหรอเหรอเหรอ
ยังครับยังตามอยู่ยังตามอยู่
หายไปไม่ต้องสืบนะจริงที่บ้านเราฝนตก
เฮ้ยตำรวจแหกโค้งตำรวจแหกโค้ง
สู้นะไอ้แก่
ช่วยมึงด้วยครับใครก็ได้มารอรับหน่อย
เอาบาทซิ่งไปรับปะ
ไม่ดีไม่ดีครับไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดีด่วนด่วน Help
ไหนอ่ะ
เนี่ยตามหลังอยู่เนี่ยวนอยู่ที่เดิมเนี่ย อันนี้เล่นเป็นชั่วโมงอะบอกเลย โอ้ยคุณตำรวจขอซ่อมครับพังเลย
กดวอได้เหี้ย
คุณ คุณไปเปล่านะ
เฮ้ยผมโดนผบพี่ ถึงเขาเรียกว่าผบ
เดี๋ยวมึงเจออีโวจูน
โกโก้โกโก้กลัวพี่
อยู่ใสอยู่ใส
วนที่เดิมอะครับ วนที่เดิมที่จุกเมื่อวานอะที่เดิมเลย
เมื่อวานไหนวะ โรงพยาบาลใหญ่อะนะ
ไม่ใช่ เนี่ยวนแถวๆนี้แหละตรงสะพานอะ ผมจะไปวนแถวกลาดกลางนะ
กูยังไม่มีรถไปหาเลยไอ้เหี้ย
เอาสภาพ
กูได้รถแล้ว
เอาคันไหนพี่กระบะซิ่งเหรอ
รถเต่ารถเต่าไอ้เหี้ยรถ
โอ้โห
ปิ๊ก
เต่า
เจริญ
ปุ๊กปิ๊ก
วนรอก่อนครึ่งชั่วโมงซ่อมรถก่อน
ไหนอะ
ตอนนี้อยู่ไฮเวย์ครับไฮเวย์
เจสออกไปถึงไฮเวย์เลยเหรอ
เขาตามผบด้วย ตามติดเลยอ่ะติดหนึบเลย
เปล่าข้างๆเราไหม
มันเจอกันในคุก
เนี่ยพี่เสียงไซเรนพี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมพี่
อยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
เนี่ยแถวที่เดิมห้างสรรพสินค้าชั้นนำอ่ะพี่
ที่เดิมไหนวะ
เออเหรอ
แถวที่เดิมที่เราขายเลย
อ๋อ ตรงร้านค้านะ
ใช่ใช่ใช่ เรียบร้อยเลยยางแรก สวยไหวชิว
เออไหวชิว
โดนชนยับเลยอ่ะโดนชนจนสุดอ่ะใจ พี่รอรับเลยพี่ <laughs> พี่อยู่ไหนอะพี่
เขาจะขายยา
ฮะ ไหวชิวพี่อยู่ไหนพี่ด่วนพี่
ขายยาอยู่อะ
ชิว ดูสภาพคนหนีเลยสองล้อแล้วเนี่ย
มึงแข่งไว้ก่อนนู้น ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกูไปหา
ทำไมโดนครึ่งชั่วโมง
โอ้โห ชิวเกินเดี๋ยวผมหนีแทบตายเนี่ยพี่
อะ
ไหน
อยู่ตรงห้างครับใกล้ๆเลย
มีคนดิ้นอยู่
เดี๋ยวไปช่วยตำรวจให้
ไม่มารอรับมารอรับ ไปตึกแดงได้ไหมไม่ทันอ่ะตึกแดงไม่ทันแน่
ขับรถเหรอ
เดี๋ยวผมจะลงรถเดี๋ยวผมจะลงรถ
จะขับรถเหรอ
ฮะ
ขับรถเหรอ
ใคร ขับก็ได้ ใครขับก็ได้ที่คิดว่าแบบรอดได้อ่ะ แต่ไม่ใช่พี่ดิวนะ
พร้อมพร้อม
ตอนนี้อยู่ตรงกาลาดไอซี่
สองคันเลยเหรอ
ใช่ใช่
กูว่ามึงยอมเหรอจริง
เอานะเอานะเอานะ ไปน้องไป ว้า แค่ทาง โดนล้อแรกแล้ว พี่ดิวรอดไหมพี่
ล้อแตก
สวยพี่สวย ตรงพี่หาที่เหินเลยพี่เหินมั่วๆเลย
เหินข้างหน้าเลยเหินข้างหน้าเหินข้างหน้าตรงไปตรงไป
เหินมั่วเหินซัวเลยพี่
เนี่ยขวาขวา ไอ้แก่เอ้
เฮ้ยสวย
ย
เฮ้ยขึ้นได้คันเดียวอะ ชิบหายเฮ้ยออกได้เฉย เฮ้ยตำรวจมาไม่ได้พี่ ไม่ได้เฮ้ย ถือว่าเรา support กันได้ดีสุดแล้ว ไต่ขอบพี่ไต่ขอบถังพี่
สภาพ
สภาพ <laughs>
ไม่โคจี3 วันเลยนะเนี่ยจริง
โอ้โห
ทั้งครอบครัวจริง
กี่คันเนี่ย แต่ขอบพี่สวยพี่ ตามไม่ได้
<laughs> ไอ้เหี้ยวิ่งเหอะ
พี่ไปหาที่มันแบบที่มีแบบที่หลบอะไรเยอะๆพี่ถ้าจะวิ่งอ่ะ มุดเลยพี่มุดมุดเอาอีกด้านหนึ่งอย่าให้มันยิงพี่ นี่แหละ ขึ้นตึกตึกตึกพี่เข้าตึกเข้าตึกเข้าตึก เข้าตึกเข้าตึกนี่เข้าได้เข้าได้
แบบพังไอ้เหี้ยวิ่งนะ
นี่ฉีกซ้าย
มันจะวิ่งไปไหนมันไม่มีที่ให้วิ่ง
นี่พี่เดี๋ยวเห็นไหมศอกซ้ายไอ้หมุนออก ตำรวจงงพี่ฉีกเลยฉีกเลย เฮ้ยเฮ้ยพี่รอดพี่
มันขึ้นไม่ได้
แยกแยกแยก แยกแยกคนละมุมคนละมุม แล้วดูเอารถจอดตรงนี้ด้วย
กูแอบแล้วกูแอบแล้ว <laughs> มันเห็นรถนะ
รู้ละไปเบิกคันดำผมหนีดีกว่า มีใครจะไปคันดำผมไหม ไปไหมไปไหมไปไหม
ไปเสียงเงียบก่อนละกัน
โอเคเอาคันดำหนีเลยละกัน <laughs> ไอ้เหี้ยรอเฉย เฮียเขาตื่นเต้น ถ้าใครไม่รอดบอกนะเดี๋ยวจะไปรับเลย
เหี้ยเลือดกูเหลือแบบหมัดเดียวตายอ่ะ
เขาผมสามหมัดนะพี่ ไอ้เหี้ยได้ช็อตเด็ด กดวอลก็ได้พี่พี่จะพิมพ์ทำไม
รับหน่อยข้างตึกเมื่อกี้ เสียงตำรวจอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ
ใครจะกล้าไปนะ มันจำพี่ไม่ได้หรอกพี่ก็เนียนทำเป็นเป็ด
รอดปะ
มัน5 นาทีไม่ใช่เหรอ
คุณมาเหรอเสียงรถอ่ะ
ใช่ใช่
น่าจะไม่รอดว่ะใช่ไหม
พี่อยู่ไหนพี่
เสียงใครบีบแต่วะอุ่นเหรอ
ผม
ไหนอ่ะ
ข้างในเนี่ย
ลงมาดิลงมาจากตึกดิ อยู่ทางเข้าเนี่ย
โรงพยาบาลก็เลยกูวิ่งไม่ออก กูได้ช็อตเด็ดอะไรไอ้เหี้ย
จริงได้เหมือนกันวัยรุ่นเลยบอกเลย
โห
YouTube
โอ้จำกูไม่ได้
รอดไหมรอดไหม
รอดรอดครับรอด
รอดปะ
รออยู่โรงพยาบาล
ให้ไปรับไหมครับ
โรงพยาบาลหนูอยู่โรงพยาบาล
โอเค โอ้โหนี่วิ่งมาโรงพยาบาลเลยเหรอ
ไม่พี่เห็นพอดีเมื่อกี้พี่เลยมาส่ง
รอดเฉย
ได้ไฮไลท์แล้ว
จริงได้เหมือนกัน